7 งานแต่งแปลกที่สุดในแต่ละวัฒนธรรม อันดับที่ 7 แต่งกับต้นไม้ ประเทศอินเดีย ตามความเชื่อของชาวฮินดู หากเจ้าสาวเกิดภายใต้ดาวมฤตยู ต้องแต่งกับต้นไม้ก่อนเพื่อแก้เคล็ด อันดับที่ 6 เจ้าบ่าวถูกตี ประเทศเกาหลีใต้ หลังแต่งงาน เพื่อนของเจ้าบ่าวจะจับขาของเจ้าบ่าวเอาไว้ แล้วใช้ปลาหรือไม้ฟาด เพื่อให้แข็งแกร่งพอพร้อมสำหรับชีวิตคู่ อันดับที่ 5 เจ้าสาวร้องไห้เป็นเดือน ประเทศจีน เผ่าทูเจีย เจ้าสาวต้องร้องไห้ทุกวันเป็นเวลา1 เดือนก่อนแต่งงาน เป็นการแสดงถึงความซาบซึ้งและเคารพต่อครอบครัว อันดับที่ 4 ห้ามเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องน้ำ ประเทศอินโดนีเซีย ชาวทิดง หลังแต่งงาน 3 วัน ห้ามทั้งคู่ใช้ห้องน้ำ เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตแต่งงานราบรื่นและมีลูกที่แข็งแรง อันดับที่ 3 เจ้าสาวต้องอ้วน ประเทศมอริเตเนีย เจ้าสาวต้องกินเยอะเพื่อให้อ้วน เพราะถือว่ายิ่งอ้วน ยิ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง อันดับที่ 2 แต่งงานกับสัตว์ ประเทศซูดาน และอินเดีย บางวัฒนธรรม เชื่อว่าถ้าเกิดภายใต้ลางร้าย ต้องแต่งงานกับสัตว์ก่อนเพื่อปัดเป่าความโชคร้าย อันดับที่ 1 ขโมยเจ้าสาว ประเทศโรมาเนีย เจ้าบ่าวต้องลักพาตัวเจ้าสาวไปอยู่ด้วยกัน ถ้าพ่อแม่ฝ่ายหญิงยอม แปลว่าแต่งงานได้ แล้วคุณอยากไปแต่งงานที่ไหนมากที่สุดใน